สวัสดีค่ะ ที่นี่สถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ด ข่าวโดยวันนี้ได้มีหุ่นยนต์เข้าไปทำลายพีระมิดทำให้พีระมิดเสียหาย ติดตามชมกันได้เลยค่ะ ขณะนี้ข่าวได้จบลงแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ
Heat Radio, the place to come for music and celebrity.